ถามเรื่องละคร
ถามถึงเรื่องละครนิดนึง
ค่ะ
ใกล้ on air แล้วเป็นไงบ้าง
ปัญญาชนนะครับผม
อ๋อปัญญาชนก็น่าจะเร็วๆนี้อะค่ะ เพราะว่าก็ต้องไปเร่งตัดต่อแล้วอะค่ะเดี๋ยวอีกสามสี่วันก็จะปิดกล้อง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมครับแอนเรื่องแรกของเราด้วย
ตอนแรกก็ตื่นเต้นกว่านี้ช่วงทำใหม่ๆอะค่ะ แต่ตอนนี้มันก็มันก็สบายๆนะอาจเราอาจจะแบบเออเข้าใจจังหวะมันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
คาดหวังกับกระแสตอบรับมันยังไงบ้าง
ค่ะ
คือละครแอนที่แอนเลือกมาแอนก็คิดแล้วว่าแอนเลือกละครที่แอนดูแลไหวแล้วก็ดูแล้วสบายใจ
ค่ะ
ละครแอนอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรมากมาย คือดูเพลิน
ไม่มีตบจูบ
ไม่มีอะค่ะ ไม่มีตบจูบเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นดูเพลินๆยิ้มๆไปค่ะ
ละครกินฟรีอะไรยังไงต่าง
เป็น clean clean อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มาก็จะมาโทนนั้นดังนั้นเราก็จะคาดหวังเรื่องเรตติ้งก็คงจะแบบไปแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะดาราหลายคนหันมาเป็นผู้จัดแล้วก็แบบบางคนก็ดีบางคนก็แป๊กอะไรเงี้ยพี่แอนแบบมีคาดหวังอะไรตรงนี้ไหมคะ
คือแอนว่าทุกคนน่ะทำงานน่ะอยากให้งานตัวเองออกมาดีอยู่แล้ว และแอนก็เชื่อว่างานผู้จัดมันเป็นงานที่เหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นพอเรามาทำเองเนี่ยเราเข้าใจแล้วว่าเราต้องให้กำลังใจเขาไม่ว่าผู้จัดคนไหนจะเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหนื่อยสุดหัวใจจริงๆแล้วเราทุกคนก็อยากได้งานที่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องแรกอาจจะโอเคกระท่อนกระแท่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เราก็พยายามปรับให้มันเข้าที่เข้าทางให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆแอนครับตั้งแต่ดำเนินการถ่ายทำมาจนถึงใกล้จะปิดกล้องเนี่ยปัญหาที่พบเยอะที่สุดในการทำงานเรื่องแรกนี่คือเรื่องอะไรความเกรงใจของเราปะ
ทำงาน
ความที่เกรงใจของแอนที่แบบว่า
ปัญหาที่เจอเหรอมันอย่างละนิดอย่างหน่อยอ่ะมันไม่มีอะไรที่เป็นโอ้โหอันนี้คือใหญ่ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแต่หลักๆด้วยความที่ละครแอนน่ะนักแสดงใหญ่ๆเยอะนักแสดงตลกเยอะก็เลยก็เลยจะคิวเขาก็จะเป็นทุกคนเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นดีเจซุปตาร์เป็นดาราซุปตาร์เป็นนักร้องซุปตาร์อะไรเงี้ย
ปัญหาใหญ่
พิธีกรด้วย
เป็นพิธีกรซุปตาร์
ตลกซุปตา
เป็นตลกซุปตาร์คือทุกคนซุปตาร์หมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะงานเยอะเพราะฉะนั้นแอนความท้าทายของแอนคือต้องจัดคิว
เมเนจ
ให้ได้แอนคิดว่าแอนจบปัญญาชนไปแอนคงจะจัดคิวนักแสดงได้เก่งมาก <laughs> เพราะว่า
อันนี้แอนจัดเองเลยเหรอ
ท้าทาย
เพราะว่าลงตัว
ครับไม่มี
จะช่วยกันค่ะช่วยกับโปรดิวเซอร์
อ่า
อืม
คือในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเราจะรู้ว่างานอีเวนต์ใช้เวลากี่ชั่วโมง
ค่ะ
ร้องเพลงโชว์ตัวใช้กี่ชั่วโมงถ้าจะ
ค่ะ
เอ่อ
ต้องซ้อมใช้กี่ชั่วโมงถ้าซ้อม
รู้หมด
อะไรเงี้ยซ้อมจะรู้ว่าเวลาไหนว่าเวลาเนี้ยเขายังไม่ขึ้นเวทีกันหรอกบางทีเราก็อาจจะไปขอเขาว่าเออดึงมาก่อนแบบว่าเดี๋ยวปล่อยให้ตามเวลาเป๊ะเราก็จะเข้าใจ
ดึงมาก่อน ค่ะ
แสดง
งานเพราะนั้น
ค่ะ
ว่าแอนก็ค่อนข้างเกรงใจนักแสดงเหมือนกันใช่ไหมนะพอนักแสดงมาขอไปงานอีเวนต์อะไรก็
อ๋อไม่ส่วนใหญ่นักแสดงแอนทุกคนเขาจะบอกก่อนอยู่แล้วว่าเขาจะมีอะไรก่อนจะรับทุกคนจะบอกอยู่แล้วพี่มีคอนเสิร์ตนะผมมีดีเจนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมเล่นอีกเรื่องนึงนะครับอะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนเอาเขามาแล้วก็พยายามจัดสรรให้มันไปได้ดีที่สุดเลย
ค่ะจบเรื่องนี้แล้วพี่แอนยังยังอยากจะเป็นอีกไหมคะผู้
อ่า มีมีเรื่อง
เป็น
จัดยังรักใช่ไหมคะ
คือมันเป็นอะไรที่มันก็มีเสน่ห์ของมันนะอาชีพเนี้ยแอนว่าแต่ว่ามันจะถามว่าเหนื่อยไหมล่ะเหนื่อยแน่ๆอยู่แล้ว
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีเรื่องที่สอง
ได้ยินว่าสามีตีตรา
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ที่ที่คุยคุยกันอยู่แต่ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวแอนบอกอีกทีนึงอะค่ะว่าจังหวะบทจะเสร็จไหมจะเปิดได้ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดแอนขอคุยกับช่องก่อน
ยังเป็นพี่เอ้าอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
เดี๋ยวรายละเอียดแอนบอกบอกกับให้ช่องอนุมัติมาอีกที
ได้ยินว่าว่า
คือ
วางอยากได้น้องพลอยมารับบทกะหลัดที่แอนเคยเล่น
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะคือตอนนี้แอนอยากบอกทุกคนนะคะถ้ามันชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเอาให้มันเคลียร์ว่าใครเล่นแน่ๆใครเล่นคู่กับใครใครปะทะกับใครอะไรอย่างเงี้ยสายน้ำผึ้งเป็นใครกันหลัดเป็นใครพิสุทธิ์เป็นใครแอนเอาให้ชัวร์ตรงนั้นแล้วแอนพูดทีเดียวดีกว่านะคะระหว่างทางว่าเออแอนกำลังดิวหรือติดต่ออะไรยังไงกับใครเนี่ยแอนขอให้มันเป็นสรุปแล้วค่อยบอกเนาะ
อ่าแต่ตั้ง
ว่าตอนที่แอนเล่นเนี่ย
แต่ก็คือเรื่องที่สองก็คือเป็นสามีตีตาแน่
คือตอนแอนเสนอแอนเสนอไปสองเรื่องอยู่แล้วปัญญาชนกับสามีตีตราแล้วก็ช่องก็อนุมัติบอกว่าให้ทำปัญญาชนก่อน
เป็นไปได้ไหมครับว่าจะเป็นตัวแม่นางเอกตัวแม่ทั้งสองคนมาเล่นด้วยกัน
แอนอยากได้อย่างนั้นนะคะแอนอยากได้ได้ได้คนคนที่แบบฝีมือจัดจ้านนิดนึง
เป็นชมพู่กับพลอยหรือเปล่า
อยากได้
เดี๋ยวแอนอยากได้แอนอยากได้
ๆอยากได้
คนฝีมือจัดจ้าน
อยากได้ชมพู่กับพลอยใช่ไหมครับ
อ่า
ยังยังบอกไม่ได้เนาะเดี๋ยวไว้บอกอีกทีคือแอนอยากพูดแต่ถ้ามันเป็นละครของแอนแต่นี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับช่องค่ะว่า
ผู้ใหญ่
อ๋อค่ะ
ช่องจะให้ดาราคนไหนมากับแอนอะไรเงี้ยแอนไม่สามารถจิ้มได้เอง
แต่ก็ก็ แต่พี่แอนก็อยากได้ชมพู่กับพลอย
แอนอยากได้ทุกคนละค่ะอยากได้ทุกคนที่มีฝีมือมาเล่นกับแอนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แอนครับแล้วเก่งด้วยว่าตอนตอนสมัยที่แอนเล่นก็ประสบความสำเร็จสูงมากในเรื่องสามีตีตราเนี่ย
อ่า ลองมาทำเอง
แล้วมามาทำอีกครั้งหนึ่งนะ
ก็มันก็ต้องมีบ้างนะคะเพราะว่าตอนที่พี่ดาทำไว้อะทำดีมากๆแต่แอนเห็นว่ามันสิบกว่าปีแล้วมันนานแล้วไงคะก็เลยแบบ
ธัญญาเกิดเลย
ใช่ธัญญาเกิดช่วงนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็อยากดูอะไรแบบนี้ก็เลยอยากลองทำดู
ท้าทายอีกแล้ว
ก็ท้าทายอย่างปัญญาชนก็ก็จะเป็นอีกสไตล์นึงก็จะไม่เหมือนของเดิมเลยแต่ว่า
ค่ะ
จะเข้มข้นกว่า
จะเข้มมันไม่ค่ะมันบอกไม่ได้ว่าจะดีหรือไม่ดีเป็นของของเดิมแต่ถ้าถามแอนคืองานพี่ดาเนี่ยเหมือน งาน
masterpiece
masterpiece ที่ดีมากอยู่แล้วไม่มีใครลบสถิติพี่ดาได้แอนไม่คิดว่าแอนจะทำได้ขนาดนั้นแต่ว่า
ตอนนั้นใครกำกับ
แอนทำได้ได้ได้ดีที่สุดเท่าที่แอนทำไหว
น้องแอนตอนนั้นใครกำกับนะ
ป้าแจ๋ว
ป้าจ๋า
ค่ะ
โอ้ยก็ฝีมือเลย
เขาก็ฝีมือแล้วก็ตลกตอนนั้นเรื่องนั้นน่ารักเลยค่ะ
ป้าจ๋าหรือพี่ต้อนะ
ป้าแจ๋วแต่เอาแต่ถ้าสามีตีตาพี่ต้อ
ป้าจ๋า อ๋อพี่
อ่า
แต่ปัญญาชนป้าแจ๋ว
ต้อใช่ไหม
อ่
ค่ะ
อืม
า
ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วกี่เขาล่ะครับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแอน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะสนุกดีค่ะก็
อืม
อืม
อยากให้ทุกคนดู
สามตัวเป็นยังไงบ้าง
พี่แอนเล่นเป็นผี
แอนนอนที่ช่องสามทุกวัน
ใช่เป็น
สาม character เนี่ยโอ้ใช่พี่เห็นในอินสตาแกรมกับพี่แหม่ม
เลยค่ะตอนนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนอนปักหลักกันที่นั่นเพราะว่ายากด้วยแล้วถ่ายผีเดี๋ยวก็ต้องเล่นเป็น ผ
เป็นคนี
เดี๋ยวก็ต้องเล่นเป็นคนเดี๋ยวก็ต้องเล่นเป็นคนที่ถูกเป็นก่อนเป็นผีคนคือมันคนละคนกัน
คนเรียบร้อย
คนเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะก่อนจะถูกฆ่าตายต้องมาเล่นด้วยเล่นเสร็จก็ต้องล้างหน้าใส่คอนแทคเลนส์แต่งหน้าผีใหม่ก็เลิกตีสามตีสี่
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าฝาแฝดนะนี่ก็สามตัวดูดิยากนะ
ตลอด ใช่ค่ะมันก็ มันบวกกับ production มันละเอียดมากค่ะแอนเชื่อว่างานน่าจะออกมาเกรดดีมากค่ะเพราะอาหมีตั้งใจ
แอน
แต่เรื่องความเข้มข้นก็ให้คนดูตัดสินแล้วกันนะ
คนเขาจะมองว่าสมาร์ทเนี่ยเล่นค่อนข้างจะแข็งพอเรามาเล่นกับเขาอีกครั้งนึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างน้องเขาแบบโอเคขึ้นไหมเนี่ย
คือสมาร์ทเขาก็มีสไตล์ของเขานะคะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นสไตล์สมาร์ทซึ่งเขาก็เหมาะเป็นคุณชายรองในเรื่องอะค่ะถ้าถามแอนแอนว่ามันก็เป็นอะไรที่ cast ลงตัวทุกคนนะคะไม่มีใครประดักประเดิดเลย
แล้วเขา
อืม
มีแต่แอนเนี่ยอาจจะประดักประเดิดหน่อยเพราะว่า
ฝีมือ แล้วเราเป็นขั้นเทพอะ
สาม
เพราะว่าแม่เพราะว่าในเรื่องมัน ผู้หญิงคนนี้มันจะเหมือนเด็กอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าที่จะแบบแบบอะไรเงี้ยเราก็จะมีจังหวะที่ต้องเล่นให้มันพอดีกับวัยเรา
อ๋อค่ะ
คือเราต้องแอปแอลลงมาหน่อย
ก็ต้องมันเขาเรียกอะไรคะทำให้มัน speed ให้มันให้มันฉับไวอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแล้วก็บางจังหวะจริตการพูดแบบนี้มันไม่เหมาะคนอายุสามสิบกว่าอย่างแอนจะมาพูดแล้วแต่เราต้องพูดเพราะในความเป็นตัวละครต้องพูดแต่เราก็ต้องพูดให้มันไม่น่าเกลียดอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะความยากก็จะอยู่ตรงนั้น
แล้วแล้วสมาร์ทเขาเล่นหนังเล่นขึ้นไหมที่ที่เราดู
ดีนะแอนชอบสมาร์ทตั้งแต่เรื่องแรกที่เล่นด้วยกันแล้วอะค่ะสมาร์ทเขาเขาน่ารักอยู่แล้วแอนว่าเขาเขาเล่นของเขาได้เขาอาจจะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
อืม เล่นผีผีแล้วกลัวเจอมั้งไหมเจออะไรดีอะไรไหม
แอนไม่กลัวแต่อาหมีกลัว
พี่หมีอะนะ
อาหมีกลัวผีมากแล้วก็ต้องขอวิญญาณทุกจุดว่าเราไม่ได้มารบกวนเราขอโทษอะไรเงี้ยค่ะแต่แอนไม่ไม่ได้กลัวเพราะเชื่อว่าถ้าเราเราตั้งใจทำงานมอบความสุขให้คนดูอย่างเงี้ยเวลาแอนไหว้พระก็จะบอกว่าเราทำงานให้ประชาชนส่วนใหญ่ดูก็คือก็ขอให้งานราบรื่นอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ